สวัสดีทุกท่านทุกท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย เราจะมาผสมสัตว์กันจนจบคลิปกันนะฮะ ไก่ chicken กว่า chicken มอสโมสอาทิตย์ ไอ้สัตว์ มันอาจจะมีโฆษณาก็ได้ ม้าน้ำกับปลาหมึก พูด โอ้ยังเท่เลยทุกคนดูยังเท่เลย ไอ้นี่ กับ เดี๋ยวหาอย่างโอ้กีตาร์ จะดูดิว่ามันจะได้อะไร ผมเคยใช้นะ แต่ มันเดินได้ไงก็ไม่รู้หอยทาก ชีต้า จีส โอ้ โอ้ my god T-Rex กับแฮมเบอร์เกอร์ T-Rex กับแฮมเบอร์เกอร์นะฮะท่านผู้ชม มันอะไรกันวะมันอะไรกันวะ อยากตาย คน พึ่ง มันบินไม่ได้ ทุกคนว่ามันแปลกไปไหม กูเกลียดมึง ผมตัดเมื่อกี้ไม่ใช่อะไร กูปวดเยี่ยว ปลาดาว วัว โอ้ อยากตายสุดๆไปเลยนะฮะท่านผู้ชม ก็กูอยากจัดในหมวดหมู่สัตว์ประหลาดกันแล้วกัน และนี่คือช่วง สัตว์ที่กูเกลียดที่สุดในโลกนี้ และกูกลัวด้วย กูเกลียดแมงป่องสไปเดอร์อย่ามาว่ามันน่ารักนะ ถ้ากูเจอตัวแบบนี้ในชีวิตจริง run แปลว่าวิ่งอ่ะ อันนี้มันเท่าไหร่ นี่กูก็ จริงๆต่อกูก็ไม่กลัวนะแต่มันเคยตอดกู กูเลยเข็ด กูเจอตัวนี้ในชีวิตจริงขอบาย สุ่มเอา ยิติ บ๊ายบาย